เอาละครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้กลับมาพบกันอีกแล้วกับเกม Cookierun Tower of Adventure กันนะครับผมวันนี้ผมมีเทคนิคดีๆจะมาแนะนำให้กับทุกคนนะครับผมในโหมดส่งของขวัญที่จะทำยังไงให้เราชนะได้บ่อยที่สุดนะครับผมคือจากที่ผมทดสอบมามันมีอัตราชนะที่ บ่อยมากๆเลยคือผมชนะบ่อยมากๆเลยเรียกว่ายังไม่แพ้เลยดีกว่าและการเล่นโหมดเนี้ยเราต้องชนะบ่อยๆเพื่อให้ได้ปลดล็อกฉายาตรงนี้ด้วยนะครับผมตรงนี้นี่ ตรงนี้ผมสังเกตว่าผมก็ได้ฉายาแฟนคลับขนมปังเหมียวมาแล้วนะครับผมยังมีอีกหนึ่งนะครับผมที่ยังไม่ได้ก็คือเพื่อนของชูการ์สตาร์นะครับผม คือผมสุ่มได้ทีมนี้บ่อยมากกว่าผมเลยได้ฉายานี้มาก่อนนะครับผมด้วยการใช้คุกกี้ที่อยู่ตรงนี้นะครับผมนี่คุกกี้สีแดงๆตรงนี้ เราจะทำการใช้คุกกี้รสซอสพริกในการเล่นโหมดนี้นั่นเองถามว่าทำไมถึงเป็นคุกกี้รสซอสพริกเดี๋ยวผมจะให้มาดู skill นะว่าทำไมซอสพริกถึงดีที่สุดในโหมดส่งของขวัญนี้นะครับผม คือเราต้องดูจากตรงการโจมตีปกติก่อนเลยมันจะมีการแกว่งดาบทั้งหมด4ครั้งสูงสุดใน4ครั้งเนี่ยคุกกี้ซอสพริกเนี่ยโจมตีไปทั้งหมดกี่ครั้งบ้างแล้วเรามาดูครั้งที่1จะมีการโจมตีไป2ครั้งครั้งที่2 2ครั้ง ครั้งที่3นี่ไป4ครั้งเลยและครั้งที่4อีก1ครั้งนะครับผมแสดงว่าการที่เรากดปุ่มถึง4ครั้งเนี่ยจะทำให้คุกกี้รสซอสพริกอะโจมตีไปทั้งหมด9ครั้งเลยนะครับผมซึ่งการโจมตีที่ถี่ตรงนี้นี่แหละที่จะทำให้ซอสพริกโกงที่สุดในโหมดส่งของขวัญนี้นะครับผมมันจะมี combo กับอันนึงอยู่แล้วเดี๋ยวผมจะบอกอีกทีนะครับผมแล้วก็ยังมีอีก skill หนึ่งด้วยก็คือ skill dash ตรงนี้นะครับผม มันจะมีการพุ่งไปข้างหน้าอย่างรวดเร็ว เวลาเรา dash ไปเนี่ยมันจะมีการปักดาบไปด้วยภายใน3วิก่อนที่ดาบจะหายไปเราก็ยังสามารถย้อนกลับมาตำแหน่งเดิมที่ดาบปักได้ใช่ไหมซึ่งซอสพริกตรงเนี้ยมันจะสามารถใช้ได้ในโหมดส่งของขวัญด้วยนะครับผมถ้าสมมติว่าเรา dash ไปแล้วเราอยากกลับไปจุดเดิมอย่างรวดเร็วเราก็สามารถใช้ skill dash ของคุกกี้รสซอสพริกเนี่ยกลับไปได้เลยนะครับผมโดยที่เราจะต้องกดกลับให้ทันด้วยนะภายใน3วิที่ดาบมันปักไว้อยู่นะครับผมแล้วก็ยังไม่พอคุกกี้รสซอสพริกเนี่ยยังมีการเคลื่อนที่ที่เร็วที่สุดด้วยนะครับผมคือเร็วที่สุดเลยในเกมถ้ามีซอสพริกก็จะมีตัวนินจาอีกอย่างนี้นะครับผมหรือว่ามีตัวอะไรอีกผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ว่าซอสพริกก็จะเป็นตัวที่วิ่งเร็วที่สุดในเกมด้วยเหมือนกัน ซึ่งการโจมตีของซอสพริกที่มีการโจมตีหลายครั้งตรงนี้นะครับผมเราจะมาโจมตีใส่นักย่องเบาโคโค่นั่นเองถ้าสังเกตดูดีๆก็คือมันจะมีโล่ทั้งหมด20ครั้งในการโจมตีนะครับผมซึ่งคุกกี้รสซอสพริกอะมันมีโจมตีทั้งหมด9ครั้งแล้วใช่ไหมครับผมแล้วการที่เราโจมตีไปแบบ9ครั้งจุดๆๆปุ๊บจุดๆๆปุ๊บปุ๊บมันจะทำให้นักย่องเบาโคโค่นั้นตายเร็วขึ้นนั่นเอง ก็คือนักย่องเบาโคโค่มันจะโผล่มา2จุด คือโผล่มายังพื้นที่ของเราใกล้ๆพื้นที่ของเรา แล้วก็โผล่ไปยังพื้นที่ของฝั่งตรงข้ามนะครับผม ซึ่งไอ้ตรงนี้เนี่ยแหละ ถ้าสมมติว่านักย่องเบาโคโค่มันโผล่มา สมมติว่าเราอยู่ทีมสีแดงนะ แล้วนักย่องเบาโคโค่มันโผล่มาใกล้ๆทีมสีแดง ให้เรารีบทำการฟันให้เร็วที่สุด ให้นักย่องเบาโคโค่ตายให้เร็วที่สุดนะครับผม จะทำให้เราได้กล่องของขวัญขนาดใหญ่มาอยู่ใกล้ๆพื้นที่เรา แล้วทำให้เราแบกกล่องของขวัญเข้าไปในทีมสีแดงได้ง่ายขึ้นนั่นเอง แล้วก็สมมุติว่าเราอยู่ทีมสีแดงเหมือนเดิม แล้วนักย่องเบาโคโค่เนี่ยมันโผล่ไปที่ทีมสีฟ้า เราต้องอย่าเพิ่งทำการฟันนะครับผม ให้นักย่องเบาโคโค่มันเดินเข้ามาใกล้ๆทีมสีแดงก่อน แล้วจากนั้นเราค่อยใช้ซอสพริกฟันให้ครบ 20 ครั้งนะครับผม โดยที่นักย่องเบาโคโค่มันจะมาอยู่ใกล้ๆพื้นที่ของเราแล้วตอนนั้นแหละให้เรารีบฟันเลยปุ๊บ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  มันจะทำให้กล่องของขวัญน่ะตกใกล้ๆพื้นที่ของเรานั่นเอง อันนี้ก็คือทีเด็ดของคุกกี้ซอสพริกนะครับผม ที่ว่าทำไมเราถึงต้องใช้การโจมตีหลายๆครั้งของคุกกี้ซอสพริกมาตรงนี้เราจะทำให้ชนะได้บ่อยนั่นเอง เพราะว่าถ้าเราเล่นตัวอื่นน่ะ มันจะฟันไม่ถี่เหมือนคุกกี้รสซอสพริกเลยนะผม คือจากที่ผมไปดูมาคุกกี้รสซอสพริกเป็นตัวที่ฟันถี่ที่สุดในเกมแล้วนะครับผม นั่นแหละผมจึงแนะนำให้ใช้คุกกี้รสซอสพริกในการเล่นโหมดนี้นะครับผมสำหรับคนที่อยากได้ฉายาด้วยนั่นเอง อยากได้ฉายาเร็วๆ และอยากต้องชนะบ่อยๆ ผมแนะนำว่าต้องเป็นคุกกี้รสซอสพริกเท่านั้นนะครับผม ตอนนี้ผมอยู่ฝั่งสีฟ้านะครับผม แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าซอสพริกมันจะโหดยังไงนะครับผม อย่างแรกเลยคือเราก็ฟันปกติไปก่อน เราก็ส่งของขวัญปกติไปก่อนนะครับผม จนกว่าเราจะเจอหัวขโมย แล้วจากนั้นเราค่อยใช้ซอสพริกฟันไปรัวๆนั่นเอง อันนี้นี่มันโผล่มาแล้วมันโผล่ใกล้พื้นที่ของเรา เราก็ต้องรีบฟันไปเลย ปุ๊บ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  มันจะทำให้กล่องขวัญชิ้นใหญ่เนี่ยตกในพื้นที่ของเราหมดเลยเห็นไหม แล้วเพื่อนเราก็จะเก็บไปหมดเลย นี่เราก็ส่งไปแบบนี้เลยนะผมเนี่ย เท่ากับว่าเราก็ได้ชิ้นใหญ่ไป3ชิ้นเข้าพื้นที่ของเราทันทีเลยนั่นเอง นี่แหละซอสพริกมันจะโกงตรงนี้เลยนะผม ซานต้าหยดโกโก้ก็โผล่มาแล้ว อันนี้เราก็ไม่มีอะไร เราก็พยายามรับ กล่องชิ้นใหญ่ ตอนนี้หัวขโมยโผล่มาแล้ว โผล่ใกล้พื้นที่เรารีบฟันเลยนะผม ฟันแบบนี้ ฟัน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  ชึบ ชึบชึบชึบเนี่ยเสร็จแล้ว พอเสร็จแล้วเนี่ยเราจะได้ของขวัญชิ้นใหญ่อยู่ใกล้พื้นที่ของเรา นี่ นั่นแหละ นั่นแหละ ถูกต้อง ถูกต้องเนี่ย เราก็ให้เพื่อนเข้าไปส่งเลยนะผม ส่งไปเลย ส่ง นี่แบบนี้นะผม นี่จะทำให้เราได้แต้มพุ่งนั่นเอง คือเพียงแค่เราพยายามดูที่หัวขโมยนะผม หัวขโมยมาตรงไหน ถ้ามาใกล้พื้นที่ของเราตรงนี้ ให้เรารีบทำการฟันนะครับผม แต่ถ้ามันโผล่มาฝั่งตรงข้าม ให้เรารอก่อน อย่าเพิ่งฟัน จนกว่ามันจะใกล้พื้นที่ของเรา ตอนนี้หัวขโมยมันโผล่มาฝั่งตรงข้าม อย่าเพิ่งฟันนะครับผม ให้มันมาใกล้ๆแถวๆนี้ก่อน จากนั้นก็ฟัน ให้มันมาตายใกล้ๆพื้นที่ป้อมเรานะผม มันจะได้อยู่ใกล้ๆพื้นที่ของเรานั่นเอง นี่ เนี่ย เท่านี้เราก็ชนะแล้วนะผม แล้วเราก็ได้ MVP ด้วย ตอนนี้ผมก็อยู่ทีมสีฟ้าเหมือนเดิมนะครับผม แล้วเรามาดูกันว่าเราจะชนะอีกหรือเปล่า ไปเริ่มปุ๊บปุ๊บปุ๊บอย่างแรกเราก็ปกติไปก่อนฟันปกติไปก่อน เอาของขวัญชิ้นเล็กๆใส่เข้าไปก่อนนะผมตอนนี้หัวขโมยมันยังไม่มา แล้วเราก็รอไปเรื่อยๆนะผมจนกว่าหัวขโมยมาแล้วก็ทำการ standby พร้อมเลย นี่ตอนนี้ก็ส่งของขวัญปกติไปจุ๊บไปอย่างเงี้ย หัวขโมยยังไม่โผล่มานะนี่หัวขโมยโผล่มาแล้วเราต้องดูว่ามันโผล่มาตรงไหนนี่โผล่มาใกล้พื้นที่ของเราเราต้องทำการรีบฟันอย่าให้มันไปไกลกว่านี้นะผมนี่ให้มันตกใกล้ๆพื้นที่เรานี่ ปุ๊บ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  นี่เอาไปเลยชิ้นใหญ่ใส่เข้าไป แบบนี้ เอานี่ โอ้ลบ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  ปุ๊บ นี่เอากล่องโอ้เกือบแล้วโอเคมีคนปิดพื้นที่ให้พอดีเรียบร้อย เนี่ยเราก็พยายามส่งของขวัญช่วยเพื่อนนะครับผมนี่แบบนี้เลย ส่วนซานต้าหยดโกโก้นี่ก็มันก็จะเสกทั่วพื้นที่อยู่แล้วเราก็ทำการเก็บไปเลยนี่เก็บไปเก็บไปอ้าว โดนขโมย เฮ้ยหัวขโมยหยดโกโก้มาแล้วนี่มันโผล่ใกล้พื้นที่เรารีบฟัน รีบฟันอย่าให้มันหนีไปไกลกว่านี้ นี่ แบบนี้นะผม นี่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  นี่ส่งเข้าไปเลยแบบนี้ ง่ายมากเลยครับผมถ้ามีซอสพริกเนี่ยมันจะทำให้หัวขโมยตายเร็วมากๆเลยนั่นเอง สังเกตว่าตอนนี้ผมนำ50แต้มแล้วคือนำห่างมากเลยนะผม แล้วก็ตอนนี้ซานต้าหยดโกโก้โผล่มาแล้วเราก็ เก็บปกติไปเลยกล่องใหญ่มันจะเสกทั่วอยู่แล้วนะผมสำหรับซานต้าอันนี้นะครับผมนี่หัวขโมยโผล่มาอีกแล้วหัวขโมยโผล่มาตรงไหน มันโผล่มาฝั่งตรงข้าม ถ้าโผล่มาฝั่งตรงข้ามอย่าเพิ่งฟันจนกว่ามันจะใกล้พื้นที่เรา นี่พอใกล้พื้นที่เราก็รีบฟันไปเลยปุ๊บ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  นี่จะทำให้กล่องขวัญเนี่ยตกใกล้ๆพื้นที่ของเรานั่นเองนี่แล้วก็ส่งเข้าไปแบบนี้แล้วก็ชนะไปเลยนะครับผม นี่ผมชนะ2ครั้งติดแล้วนะ สุดยอด MVP ไปเลยนะผม รอบนี้เราอยู่ทีมสีแดงกันบ้าง เรามาดูว่าเราจะยังชนะเหมือนเดิมไหม มาเริ่มแรกเราก็ฟันปกติไปเอาของขวัญกล่องเล็กๆเข้าไปก่อน นี่ปุ๊บไป ใส่เข้าไปชึบแบบนี้เราได้4แต้มแล้วเราต้องรอจนกว่าหัวขโมยมันจะโผล่มานะผม หัวขโมยโผล่มาแล้ว มันโผล่มาฝั่งตรงข้าม โผล่ฝั่งตรงข้ามโอ้อันนี้นี่ รีบฟันเลยมันอยู่ใกล้พื้นที่เราก็ต้องรีบฟันนะผมอย่าให้มันหนีไปได้เด็ดขาด นี่กล่องขวัญมันก็จะโผล่มาใกล้ๆพื้นที่เรา3กล่องแบบนี้เลย ซานต้าหยดโกโก้มาแล้ว อันนี้มันก็จะเสกทั่วพื้นที่อยู่แล้วแล้วเราก็ทำการแย่งชิงไป ปกตินะผมไม่มีอะไรอันนี้ก็ โยนเข้าไปเลย แบบนี้ กล่องใหญ่ๆเราก็ใส่เข้าไปแบบนี้ตอนนี้หัวขโมยโผล่มาแล้วหัวขโมยโผล่มาโผล่ใกล้พื้นที่เราด้วยรีบฟันให้เร็วที่สุดนะผมนี่ฟันไปเลย ฟันนี่กล่องใหญ่จะอยู่ใกล้ป้อมเรา3ชิ้นเลยนี่นี่ใส่เข้าไปเลย เอามานี่ เอามาทันไหม โอ้ตก โอเคเป็นการทำลายกล่องไปเลยแล้วกันคือถ้าเราทำของขวัญตกมันจะเป็นการทำลายกล่องของขวัญชิ้นนั้นไปเลยนะผมนี่โอ้ยโดนปิด ไอ้เปิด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  เฮ้ยเดี๋ยวไปฆ่าให้นี่ เราจะทำการฆ่าตรงนี้นะผมนี่ฆ่าฆ่าฆ่าไปเลย อันนี้คือผมชนะ3รอบติดแล้วนะ โอ้ได้ MVP มา2คนเลยนะผมเยี่ยมมากรอบที่4เนี่ยเราก็ยังอยู่ทีมสีแดงนะผม มา เริ่มแรกเราก็ฟันกล่องปกติเอากล่องชิ้นเล็กเข้าไปก่อนเอาชิ้นไหนก็ได้เอาเข้าไปก่อนนะผมเราไม่เน้นตรงนี้อยู่แล้วเดี๋ยวเราไปเน้นตรงหัวขโมยตอนนี้หัวขโมยยังไม่โผล่มานะเราก็เก็บกล่องเล็กไปก่อนทยอยเก็บกล่องเล็กไปก่อนนี่หัวขโมยโผล่มาแล้วโผล่มาตรงไหนโผล่มาฝั่งตรงข้ามอย่าพึ่งนะครับผมอย่าพึ่งนะให้มันมาใกล้พื้นที่เราก่อน นี่ใกล้ๆละตอนนี้ใกล้ๆมากแล้วนี่ทำการฟันไปเลย นี่กล่องมาแล้วฟึบ ซานต้าซานต้าซานต้าอยู่ไหนนี่ซานต้ามาแล้ว เราก็ทำการเก็บไป ปึ๊บ ถ้าเป็นซานต้าเราก็แค่แบกกล่องใหญ่มาปกตินะผม เฮ้ยตอนนี้ นี่มันโผล่มาใกล้ป้อมเราเราฟันไปเลยฟัน นี่แบบนี้เลยนะผม นี่ไป จับ นี่เราก็จะได้กล่องใหญ่เอาโอเคเพื่อนเราเก็บมาได้แล้วนะผมเยี่ยม ตอนนี้แต้มเราก็ยังนำอีกแล้วนะผมนำตั้ง50เนี่ย50ต่อ19ก็คือเราก็จะทำสเต็ปแบบนี้ไปเรื่อยๆนะผม ถ้าหัวขโมยมันโผล่มาตรงไหนให้เราดูก่อนอันเนี้ยถ้ามันโผล่ใกล้ป้อมเราแบบเนี้ยเราฟันไปเลย ฟัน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  นี่กล่องขวัญชิ้นใหญ่จะได้ตกใกล้พื้นที่เรามากที่สุดนั่นเองนี่แล้วก็ส่งไปแล้วก็ส่งไปแบบนี้นี่ส่งไปรัวๆเลยนี่แล้วก็ชิ้นสุดท้ายเรียบร้อยนะครับผมเยี่ยม อันนี้คือชนะ4รอบติดแล้วนะครับผมนี่ MVP ไปเลย215ถ้วยนะครับผมนี่ว้าว รอบสุดท้ายนะครับผมรอบสุดท้ายเราอยู่ในทีมสีแดง ทีมสีแดงมาเรามาดูว่ารอบนี้เราก็จะชนะอีกหรือเปล่า มาจุ๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บฟันไปก่อนเอากล่องเล็กเข้าไปนะผมนี่ รอบแรกก็ยังไม่ต้องอะไรมากมายเราก็เพียงแค่เอากล่องเล็กใส่เข้าไปก่อน หัวขโมยมาแล้ว หัวขโมยมันโผล่ฝั่งตรงข้ามใช่ไหมอย่าเพิ่งฟันนะผมอย่าเพิ่งฟันนะ อย่าเพิ่งฟันนี่มันโผล่มาใกล้ๆพื้นที่เราแล้วนี่ฟันไปเลยถ้ามันโผล่มาใกล้พื้นที่เราแบบนี้ให้รีบฟัน เอ้ยอ้าวไม่ทันเหรอ อุ้ยเอากล่องใหญ่ไม่ทันแฮะแต่ก็ไม่เป็นไรแล้วเราก็ฟันไปต่อนะผมนี่แบบนี้ อุ้ยซานต้ามาซานต้ามา ซานต้า ปึ๊บซานต้ามาปึ๊บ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 นี่มาอยู่ริมๆอย่างนี้ดีกว่า หัวขโมยมาแล้ว หัวขโมยอยู่ใกล้ๆพื้นที่เรารีบฟันเลยนะผม นี่แบบนี้จะทำให้เราได้กล่องใหญ่มาอยู่ใกล้พื้นที่เราเลย โอ้โอ้โอ้ แย่งกันเดี๋ยว โอเคได้แล้วฮึบ หยิบหยิบหยิบ <laughs> หยิบไม่ได้ กล่องซ้อนกันหมดแล้วโอเคซานต้ามาซานต้ามา ตอนนี้มันโผล่มาข้างๆนี่มันจะเสกมาแล้วก็พยายามเล็งกล่องใหญ่ไว้ดีๆนะผมนี่แล้วก็โยนเข้าไป เฮ้ยหัวขโมยโผล่มาตรงไหนหัวขโมยมาฝั่งตรงข้ามอย่าเพิ่งฟันจนกว่ามันจะวิ่งมาตรงนี้นะผมนี่เราต้องดูดีๆอย่าเพิ่งฟันนะอย่าเพิ่งฟันตอนนี้ฟันได้ ฟันได้เลยจุ๊บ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 อ้าวฟันไม่ทันอีกแล้ว โอเคแต่ว่าแต้มเราก็ยังนำอยู่นะผมพยายามทำไงก็ได้ให้หัวขโมย มันมาตายในพื้นที่ของเรานะผมใกล้ๆพื้นที่ของเราจะทำให้กล่องขวัญมันมาตกอยู่ใกล้ๆพื้นที่นั่นเองตอนนี้แต้มเราก็ยังนำนะนำโด่งเลยด้วย หัวขโมยโผล่มาตรงไหนนี่หัวขโมยมา นี่ตรงนี้รีบฟันเลยนะผมรีบฟัน นี่ฟันไปเลย นี่เอาชิ้นใหญ่แล้วก็โยนเข้าไปเลยเรียบร้อยนะผม ชนะ5รอบติด เยี่ยม นี่โอ้โห MVP ไปเลย240แต้ม สุดยอดก็ประมาณนี้เลยนะผมสำหรับเทคนิคในการเล่นโหมดส่งของขวัญยังไงให้ชนะบ่อยที่สุดนะครับผมอาจจะมีวิธีการเล่นแบบอื่นก็ได้นะผมที่ไม่จำเป็นต้องใช้ซอสพริกก็ได้นะผมถ้าใครมีเทคนิคดีๆก็สามารถมาพิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะผมแต่อันนี้เป็นเทคนิคที่ผมเจอนะด้วยการใช้ซอสพริกนี่แหละผมคิดว่ามันน่าจะดีที่สุดสำหรับผมแล้วก็อยากจะเอามาแบ่งปันให้ทุกคนนะผมอยากให้ทุกคนได้ฉายากันเยอะๆนั่นเองนะผมเลยอยากจะมาแบ่งปันเทคนิคดีๆให้นั่นเองก็ถ้าชอบเทคนิคดีๆแบบนี้แล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวไปก่อน บ๊ายบายครับ